สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวเราพามาต่อกันกับงานคิ้วล้อและราวหลังคานะคะสำหรับ REVO คันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าเก่านะคะ ก่อนหน้านี้ลูกค้าเคยมา service ติดตั้งกันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ ไปแล้วเนาะสำหรับแบรนด์ Outlander นะคะ เหมือนเดิมเลย วันนี้ก็กลับมาเติมในส่วนของงานคิ้วค่ะ ให้มันดูเต็มขึ้นนะคะ เผื่อใครที่รู้สึกว่าเราแต่งและก็ค่อยๆทยอยแต่งอยากจะได้ accessory ให้มันแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ในราคาน่ารักเหมือนเดิมเนาะตัวนี้จะเป็นงานคิ้วล้อทรงห้างแต่ว่าเป็นแบบเต็มหนูไม่แน่ใจว่ายังมีผลิตไหมนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันจะเป็นงานที่เป็นแบบทรงห้างที่เป็นลงมาสุดถึงตัวปลายรถแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นทรงห้างทั่วไปมันจะแค่ประมาณครึ่งเดียวคุณพี่ประมาณ 5.5 นิ้วเนาะแต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็มีแถบสีเป็นแถบสีเทาห้างแบบนี้นะคะ วัสดุเป็นพลาสติก ABS ค่ะ เข้ารูปแล้วก็ตรงรุ่นเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าตัว body มันจะต่างจากตัวทรงห้างที่เป็นแบบครึ่งเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของชิ้นงานติดตั้งหน้าร้านจะรับประกันงานติดตั้งให้ 6 เดือนนะคะ ไม่รวมชนแตกหักสีถลอกค่ะ ก็เป็นไปตามเงื่อนไขของทางร้านเนาะ ส่วนด้านบนนะคะ ตัวนี้เราใส่ roll bar ไปแล้วคุณพี่ ใครที่รู้สึกว่าใส่ roll bar แล้วข้างหน้ามันดูโล่งจังเลยนะคะ อยากจะได้งานราวหลังคา ก็มีให้เลือก 2 แบบ เป็นแบบราวยกก็มีนะคะ หรือถ้าใครชอบเป็นงานทรงห้างของเขาเลย ก็จะเป็นแบบแนบแบบนี้ค่ะ วัสดุก็จะเป็นงานอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ด้านในบุด้วยกาว 3M เนาะ เก็บงานด้วยกันยาซิลิโคนให้ แต่ว่าน้องอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับการบรรทุกพวก rack หลังคานะคะ เพราะว่าเขาแค่แปะกาว เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าอยากใส่เพื่อความสวยงามนะคุณพี่ก็จัดได้นะคะ ไซส์ก็จะ match กับรถ4ประตูแบบนี้เลย เก็บงานให้สวยๆ เสริมกาว 3M ให้แน่นๆนะคะ เพราะบางทีโรงงานแปะมาเนี่ยนิดเดียว มันไม่อยู่แน่นอนคุณพี่ และยิ่งถ้าไม่ลงน้ำยาประสานนะมันอาจจะทำให้ชิ้นงานหลุดออกมาได้เร็วกว่าปกตินะคะ ติดไปแล้วก็งดล้างอัดฉีดก่อนเนาะ เช่นเดียวกันกับงานคิ้วล้อนะคะ เพราะว่าถ้าคุณพี่ไปล้างอัดฉีดบางทีพนักงานเขาไม่รู้เนาะเขาก็จะไปจี้ตามตำแหน่ง ซึ่งมันมีคราบรอยกาวอยู่นะคะ หรือน้ำยาประสานก็ตาม ถ้าเขาไปทำปฏิกิริยากับพวกน้ำยาขัดสี น้ำยาล้างทำความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะส่งผลให้ตัวชิ้นงานหลุดร่อนออกมาได้เร็วกว่าปกติเนาะ ดังนั้นก็แนะนำว่าให้งดล้างรถไปก่อนนะคะ อย่างงานคิ้วเนี่ย ช่วงนี้แรงๆอาจจะไม่เท่าไหร่ก็แห้งไวแต่ว่าก็งดไปสักประมาณ 1 สัปดาห์นะคะกำลังดีเนาะหรือถ้าเกิดเขามีตำแหน่งที่มันอ้าจริงๆนะคะ ไม่ว่าชิ้นไหนก็ตามที่มันเป็น accessory แบบพวกงาน ABS อะค่ะ มันก็อาจจะต้องเข้ามาเก็บงานนิดนึง เพราะว่าบางทีเรา control ไม่ได้ในเรื่องของตัวกาวเนาะแต่ว่าไม่ต้องกังวลร้านดูแลให้นะคะ ยกเว้น ชนแตกหักสีถลอกนะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่ร้านกำหนดนะคะ ใครสนใจอยากได้ชุดแต่งหล่อๆนะคะ คันนี้ดูเป็นเรฟได้เลยคุณพี่ <laughs> ก็กำลังดีนะคะ ไม่ได้หวือหวาเกินไปเนาะล้อไม่ได้ล้นเยอะแล้วก็มี accessory พอกรุบๆนะคะ ก็ไม่กรุบนะ <laughs> ทั้งหน้าทั้งหลังแล้ว roll bar ไปแล้วนะคะ ก็เรียกว่าจัดเต็มรอบคันพร้อมใช้พร้อมหล่อแล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะขอบพระคุณลูกค้ามากๆที่ไว้วางใจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ ใครสนใจสินค้าอะไรทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยร้านเปิดทำการทุกวันค่ะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ สินค้าบางอย่างมารายการเป็นงาน pre-order รบกวนลูกค้าทักมาสอบถามก่อนเนอะระยะเวลา pre-order ขึ้นอยู่กับแบรนด์ด้วยนะคะ